ตอนนี้ครับ
2K รอน้ำหนัก
2K รอน้ำหนักครับ ครับ เข้าคิวยาวบักขนาดครับ ครับ สำหรับแมตช์วันที่ 1 ธันวาครับ เมื่อคืนนี่เบิ่งโคโยตี้ครับ ตื่นเช้ามาไม่อ้วนตาแดงปานผีปอบ จักสิกินผู้ใดดอก สงสัยสิกินเมียนี่แหละครับ มันจังบ่ผิดผู้อื่น <laughs> ครับ แอคท่าใส่นะครับ นี่ แอคท่าใส่กล้องนะครับ ผมจะไปออกเวอร์ไวเว็บนี่แหม <laughs> ครับ อ้าว 2K รอน้ำหนักครับ 2K รอน้ำหนัก น้ำหนักสิออก 1.6 งวย ถือเงิน 500 ตัวนี้ ครับ อ๋อ 2K ได้ 1.6 ครับ อ๋อ
เต๋ารอน้ำหนัก
ของเต๋ารอน้ำหนักครับ เต๋าเรากลับมันมาพอดีครับ เราโพสต์มาว่าเรามาบ้านพอดี เอ้า บ่สั่งแล้วว่าซั่น มันเป็นปลาพอกระเทือนนี่เนี่ยครับ เอ็นวายนี่ เอ้า ครับ มาเข้าคิว เอา เข้าคิว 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 นี่แหละครับ
ไม่ว่าเจ้าทวงเวลาบ่ให้ตีเบ็ดเตะ
ครับ ผมอยากให้มันตรงต่อเวลาครับ สำหรับผู้ตีเบ็ดยามคืนนี่ครับ หมดสมัยแล้วครับ ผมก็เลยว่าแม่นตียามเว็นหมู่เจ้าก็ได้ปลาอยู่แล้วล่ะครับ อีกอย่างหนึ่งครับ เฮาว่าสนับสนุนให้ท่านเอาน้ำแข็งไปสามกระสอบครับ <laughs> เนื่องจากเฮาเอาไว้ให้กินซื่อๆ ครับ อากาศเย็นบ่ต้องจำเป็นต้องกินถึงสามกระสอบดอกครับ <laughs> พ่อใหญ่อ้วนเว้าตรงประเด็นเป๊ะ
สามกะละมัง
สามกะละมัง รอน้ำหนัก อ่ะ ตามคุณกันมา
2.7
2.7 เอา มาอีกแล้วครับ โอ้ย หลายหลาย
เต๋าว่าหัน
เอา หมู่เจ้าจะไปไอ้หาสีรถชุมแพฟิชชิ่งเด้อ ของนาตุชุมแพ เมื่อคืนนี่เรามาซอยครับ เรามาซอยทางอาจารย์นักดนตรีม่วนหลาย คือสิเฒ่าบ่เป็น เอ้า สวัสดีครับ
น้ำหนัก
อ้าว ผูกเบ็ดใหม่ โอ้ย ผู้เจ้าบ่อึดเงินเนาะ รถเปลี่ยนเสื้อ
แม่ บอกว่าหนูขี่รถวนไป
เอา จอดไว้ จอดไว้ ถ้าไปส่งตา จอดถ้าส่งตา
อ้าว ผูกเบ็ดใหม่
โล 8
1.8 ครับ 1.8 เอาไปส่งเลย ขึ้นเลยครับ ผู้ว่าใหม่
ตะวันนี่มองลงปลาบ่
บ่มีแล้ว
เอาขึ้นไป
เอาขึ้นไปเฮียน
ลงจากบาทตา25 บาท
ครับซื้อปลาขึ้นกิโล25ครับ ซื้อ เอา พาริมพ่องล้อน้ำหนักครับ
ไอ้ได้หมดไม้เลขเบ็ดยังมื้อนี้
หมายเลขกันเบ็ด127เอา 2.5 ครับ นี่แหละครับ สำหรับแมตช์วันที่1 ธันวาครับ เขาคิ้วคือเก่า แมตช์ใดๆกับเขาคิ้วคือเก่าครับแต่ว่าขายกันเบ็ดได้หน่อยก็เก่าสร้างมัน เป็นเงินเน้นข้ามบุดอกกลางวันบ่มันเงินไปยวนดอก เงิน แจกอย่างเดียวแจก ตายไปบ่ได้เอาไปน้ำจักบาทดอก
เอาน้ำทนรอน้ำหนัก
อ้าวนนทอนล้อน้ำหนักครับ น้ำหนักสิออกเอา ให้มันอยู่ดีๆเอา เออเลอแล้วจี
24
2.4ครับ
ให้เด็กหน่อย
จะตัดหางเอากลับบ้านเลยเอ้ยเอาไปลงพุ่น
2.4
เขียนไว้เขียนไว้
ขายลงแล้ว
ขายเขียนขาย
เอาปลาไปเฮียนลูก ลงอันนั้นอ่างบ่อแก๊สเด้อ
ครับ เอามาใหม่มาเบิ่งกันนะว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังนี่ นี่มาซื้อสติ๊กเกอร์ไปพร้อมนี่ หมู่เจ้ามาที่หลังนี่เห็นบ่นี่ เอาสติ๊กเกอร์ไปพร้อมรถ สวัสดีครับ